ถือแล้วพี่น้อง ปลานี่ไงครับ หมายนากุ้งร้างครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ใส่งามเลยพี่น้อง สวัสดีครับนาน่าทุกๆท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้เนาะครับผม กลับมาพอกับอีสานพาเลาะอีกแล้วครับมื้อนี้ก็พานาน่ามายิงปลาคือเก่าครับผม ใส่หนังสติ๊กจีนคือเก่าครับ ก็มาหลังจากที่เฮาหยุดยาววันสงกรานต์ สองสาม มื้อเนาะครับบ่ฮู้ว่าปลาสิเป็นจังได มาเที่ยงอีกแล้วครับมื้อนี้ หมายนากุ้งร้างครับ เป็นนากุ้งขาเงื่อนเขาเจ้าเนาะครับ บ่ฮู้ว่าสิมานหรือบ่มานเนาะ จังไดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกันนำเนาะครับ ติดตามรับชมไปนำกันครับผมยิงไปนำกันครับเลาะไปนำกันครับวันนี้ เพื่อประการเสียเวลากะไปยิงกันได้เลยครับนาน่า ไปครับผม เพื่อหมานครับวันนี้นาที่มันหมานอยู่ครับ ผู้การยิงครับพี่น้องหิน ถ่ายมันออกจากหินก่อนครับ ถือครับพี่น้อง มีแต่ปลานิลตัวใหญ่ๆเลยครับนานาแต่ว่า ยิ่งยากครับเลิก ถือพี่น้อง ถือแล้วครับ ใส่สวยครับพี่น้อง เปิดมาตัวแรกก็สวยเลยครับ ถึกแล้วถึกแล้ว ถึกแล้วครับเอ้ย โอ้โหพี่น้องเอ้ย ใส่ฝ่ามือมาเลยครับ ตัวแรก นี่ครับผมหมานมือนี่หมานหมานหมาน หลังจากที่เราถึกจับมาครับผม เต็มแรกของ หลังสงกรานต์ของเราครับพี่น้อง สุดยอดครับผม ไปตามกันต่อเลยพี่น้องเอ้ยหมานหมานหมานครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้ำเนาะครับพี่น้อง แล้วไปตามกันต่อเลยครับผม ว่าสิได้ใส่หนีจักโตครับ ใส่หมานมาแล้วครับพี่น้อง ถือแล้วพี่น้อง ปลานี่ไงครับไม้หน้ากุ้งห่างครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ใส่งามเลยพี่น้อง นี่ครับผม ใส่นี่เลยพี่น้องโอ้โห นี่ครับไม้เจ้ายิ่งก็เป็นไม้หกแบบนี้เลยครับพี่น้อง ว่านผมเขาไปในหูนี่ครับมันเป็นไม้บกกุ้งห่างบพักน้ำเขาครับ ทะลุเลยครับหอยเขาเหงือกพี่น้องเอ้ย ในชุดเท่ากับฮิตได้แล้วครับเกือบโลครับตัวนี้ ใส่นี่เลยพี่น้อง ตัวที่สองของเฮาครับว่างหันเฮาก็ยิ่งยวนหน้ากุ้งห่างฟังพุ่นครับ พูนครับอยู่ปากซอยพุ่น อันนี้เฮากับมาไม้ใหม่ครับโอ้ย ใส่นี่เลยพี่น้องหมานครับหมานหมานหมานมือนี่ ติดตามให้กำลังใจผมต่อเลยนะครับ เดี๋ยวไปตามกันต่อเลยพี่น้อง เดี๋ยวเขาไปยิงหมองเก้าเนี่ยครับผม คืนเลยพี่น้อง ถือครับ หายทองเลยพี่น้องตัวนี้ ใส่ไงเหมือนเดิมครับพี่น้อง ใส่นี่เลยพี่น้องโอ้หกครับผมเดี๋ยวออกมาข้างนอกเนาะ นี่พี่น้อง ใส่นี่เลยครับผม ใส่ฝ่ามืออีกแล้วครับไม้ขางทางครับไม้หน้ากุ้งห่างครับผม อุ้ยว่าหันเอาก็ได้ตัวใหญ่ไปแล้วครับ นี่ครับสองตัวติดๆเลยครับใส่ง่ามครับพี่น้องหมานหมานหมานครับ เดี๋ยวเขาไปตามกันต่อเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอดครับผม เฮ้ยห่อนก็ห่อนครับมือนี้ ขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นแล้วครับ บ่ถือพี่น้อง เอาถือพี่น้อง โอ้โห เห็นขึ้นไกลๆนึกว่าตัวใหญ่ครับ ท่านนี่พี่น้อง โอ้ ทำไมครับ ยืนไหมยืนไหม ไปนี่ก่อน บ่ค่อยขึ้นแล้วครับพี่น้อง เริ่มขึ้นแม่ตัวน้อยๆแล้วครับตัวใหญ่เริ่มบ่มีแล้วครับผม เดี๋ยวเบิ่งอีกจักสิบนาทีแล้วก็ย้ายมองครับ ขี่รถผ่านครับพี่น้อง เห็นครับแต่ว่ามันอยู่เทิงกองไม้ครับพี่น้องบ่กล้ายิงยันถึงไม้พี่น้องเอ้ย ถ้าลูกดอกปักไม้ขึ้นมานี่สวยเลยครับ หรือว่าสิลองเสี่ยงเบิ่ง ตัวก็งามอยู่ครับผม นะครับลอยอยู่ครับ เดี๋ยวลองเสี่ยงเบิ่งพี่น้อง ถึกพี่น้องถึก บ่ถึกไม้นำครับผม เข้าหัวเต็มๆเลยพี่น้อง ต้องจอดรถแล้วครับ ถือครับ เน้นๆเข้าหัวครับผม โอ้ยตัวงามเลยพี่น้อง ถือหม้อเขาเจ้ามานั่น โอ้ยหอยปลาพี่น้องเกือบรุด อู้เบิ่งในน้ำหน่อยๆครับพี่น้องบ่หน่อยเด้อพี่ เกือบห้านิ้วครับผม แต่อยู่ครับขีดหนึงด้วยนี่ โอ้ยย่านถือไม้ก็ถือครับ แต่ว่าบ่ถือครับผมหมานหมานพี่น้องเอ้ยหมานหมานแล้ว พี่ครับใส่พี่ อู้ เกือบบ่ถือครับเสียดเสียดเขานี่หมานครับเดี๋ยวไปติดตามกันต่อเด้อพี่น้อง อย่าฝ่าไปใส่เด้อครับ มาให้กำลังใจว่ามื้อนี้เฮาสิได้จักโต อยู่ข้างทางนะพี่น้อง <coughs> มันขึ้นอยู่ข้างทางครับ หมูลงหรือยัง ขี่รถไกลครับผม ลงแล้วครับตัวหนึ่ง โอ้โหแค่แห้งลงเบิดพี่น้อง เดี๋ยวลองยืนเฝ้าเบิ่งจักหน่อยเนาะครับ แค่โพด ถือพี่น้อง ถือแล้วครับ ถือแล้วพี่น้อง ของครับผม ถือแล้วพี่น้องเต็มเต็ม นี่ครับ ปลาข้างข้าง หูย นั่นน่ะครับมาอีกแล้วนี่รถเฮาครับขี่มาจากนี่ว่างั้นนี่ หืม หมานครับพี่น้องมื้อนี้ ใส่นี่เลยครับ ใส่หานิ้วเลยครับผมหมานครับเต็มเต็มเลยครับดอกนี้ว่าแต่สิบ่ขึ้นให้ยิงแล้วหมานครับหมานหมาน เดี๋ยวลองไปย่างหาต่อเบิ่งจักโตเนาะครับน่ะ เพื่อนบ่ทันลง สุดยอดครับผมมื้อนี้สุดยอดสุดยอด นี่ครับ ไงครับตัวนี้ หนักๆอ้วนๆเลยพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวไปตามกันต่ออีก ถือนั่นน่ะ ถือแล้ว ถือแล้วครับ ถือแล้วครับนั่นน่ะ แดงเขาเหอะครับ หลุดตามเคย ตัวใหญ่ทำ เสียดายครับผม เฮ้ย ครับผม นั่นน่ะหลังจากที่เขา ยืนเฝ้ามาประมาณสัก ชั่วโมงเนาะครับอยู่นี่ มันกับบ่ค่อยขึ้นแล้วครับน่าจะเป็นเพราะอากาศร้อนนำไม้นี่ก็เป็นไม้ที่เฮามายิงมื้อเช้าแล้วครับไม้แรกเลย หลังจากที่เฮาวนไปหลายหม่อง ก็ได้แน่รุดแน่ครับผมอย่างที่นาน่าเห็นในคลิปเลย เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งปลารวมอยู่รถ แล้วก็มาสรุปผลงานกันครับผมมื้อนี้ ไปครับผม นี่ครับผม นี่ก็เป็นผลงานร่วมเบิดมือของเฮามื้อนี้ครับก็บ่ถือว่าเบิดมือครับนานาเพราะว่าเฮามาแค่สองชั่วโมงเนาะครับเป็นปลาใส่ตัวนี้น่าจะเกือบโลครับนานาแล้วก็สี่ตัวนี้เป็นใส่สี่นิ้วห้านิ้วไปเลยครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับก็เวลาตัวนี้บ่นับเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับเป็นเวลาที่แบบว่าเฮายิงบ่โดนเนาะประมาณ สามชั่วโมงครับเฮามาประมาณสิบโมง นี่ก็ประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงนี่แหละครับผมก็บ่แน่ใจคือกัน ผลประกอบการก็โอเคครับนั่นน่ะถือว่าพอได้มันมือพอได้มวนครับ แต่ว่าเฮาก็ย้ายหลายไม้อยู่เนาะครับมื้อนี้แดดก็ร้อนนํ ครับผม คันนานามาคลิปนี้ก็ อย่าลืม กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องอีสานพาเลาะนำเนาะครับนั่นน่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับผม คลิปใหม่ๆจังสิแจ้งเตือนทุกคลิปเนาะเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับผม ก็ถือว่าโอเคครับนานามื้อนี้จังใดก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับกาลากันหม่องนี้เลยเนาะ จังใดก็จังมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าเฮาสิพาไปเลาะอยู่ไสสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับ